เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าการวิ่งมาราธอนที่ไม่ซ้อมเนี่ยสภาพมันดูน่าสมเพชและจบแบบอนาถขนาดไหน ภาพตอนแบบมารับบิบ แล้วก็จะคึกคืน
สดใส
ธรรมดา
ในภาพรวมนะครับ ถือว่าการเตรียมการการจัดงานครั้งนี้ดีมากๆ มีทุกอย่างครบถ้วน ทั้งการรับลงทะเบียน การแจ้งผล
เบอร์ผม เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้วิ่งจบเดี๋ยวจะเอามาลง ตีหนึ่งก็พร้อมแล้วฮะมาม่า นี่ฮะถึงเวลาละเรากำลังจะไป เข้าเส้นกันอ๋อวิดีโอ
อ้าวเข้าพร้อมกัน
ตอนนี้เราเดินไปที่มชอีกไกลเท่าไหร่ฮะ
อีกประมาณโลนึงครับ
ก็เขตมชนะฮะเพลงสถาบันต้องมาอ่ะซะหน่อย
จำไม่ได้
วันนี้เนี่ยอย่าพูดถึงการเตรียมพร้อมนะฮะ
ช่วยกันหลัง
เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้นะครับ มาม่าหนึ่งไข่หนึ่งไส้กรอกขนมปังเพียบนะฮะแล้วดูตอนนี้เตรียมตัวเจล มีประมาณเจ็ดนะฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลังแม่งคิดว่าเป็นหน่วยพยาบาล นะข้างหน้ามีลูกองลูกอมอีกใครมาเจ็บป่วยเรียกแทนผมได้นะฮะ
สวัสดีครับโซเชียล
นี่
ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไอ้เท่กูดอันนี้ระดับโฟร์แฮนด์นะฮะ ยิ้มยิ้ม โฟร์แฮนด์นะวันนี้ไม่ธรรมดารุ่นนี้ ลงลงแน่ผมจะผมจะผมจะเล่น นี่ นี่ เดินเข้าเส้นกันนะฮะ เป็นการปล่อยตัวที่ตรงเวลาโคตรฮะ ไม่มีการรู้ตัว ปุ้งไปแล้วกูกิโลที่ศูนย์เริ่มขึ้นแล้วครับ การที่หนึ่งฮะ หน้าสวนสัตว์เชียงใหม่แน่นอนสุด ก็มุ่งหน้าขึ้นเนินนะ ไปคูบา แผนเรานะฮะ เดินขึ้นวิ่งลง กิโลที่สามเรียบร้อยเลยหลุม กิโลที่ห้ากว่าๆก็
ใกล้หกแล้วใกล้หกแล้ว
เจอ สองคนนี้นะครับกิโลที่แปดครับ ถึงกิโลที่สิบนะครับ กิโลที่สิบนิดๆฮะ ต้องพยายาม ฉีดสเปรย์ประคองไว้ก่อน
ตอนนี้จะสิบเอ็ดโลแล้วจะสิบเอ็ดโลแล้ว
นี่นะฮะ แผนแผนเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังอยู่ใน pace ที่เร็วกว่าปกติเลยนะเฉลี่ยเจ็ดศูนย์สี่
โอ้
ยังวิ่งนำ pacer ห้าชั่วโมงอยู่
ครับเราต้องวิ่งอย่างนี้ไปได้เท่าไหร่ฮะ
เอ่อควรจะ
จนจบ
จริงๆควรจะจบ
สิ่งที่ต้องรู้กันทีหลังนะคะ
ควรจะต้องจบ
ก็ลองดูครับเก็บแรงไว้ก่อนนะครับ สอง นะครับจุดจับตัว สิบสี่ก็เจอโป่งฮะ ห้า กมสิบหกเนี่ยฮะที่ตะคิวเริ่มออกทุกที กิโลที่สิบขึ้นกิโลที่สิบเจ็ดนะฮะ เริ่มพูดไม่เป็นภาษา เจ็บขาด้วย <laughs> ตีสี่ห้าสิบหกฮะ ขาเจ็บไปหมด นักวิ่งเริ่มทิ้งระยะกันแล้ว <laughs> ที่นี่ที่ไหนอะครับ อ๋อหอคำหลวงนะครับ เย้ สิบแปดขอ แวะห้องน้ำหน่อย ตีห้าสิบสี่แล้วเพิ่งได้สิบแปดกิโลเอง และนี่ครับคือวิวกิโลที่ สิบเก้านิดๆและนี่คือแนววิ่งออกนะครับ เย้ สองสามหก ตาย เหนื่อยจนไม่รู้จะเล่นอะไรฮะยี่สิบสองจุดสองน่าจะไม่รอดยี่สิบห้ากิโลปวดขาชิบเป่ง เดี้ยง เจ็บไปหมด ไปต่อฮะ สักโลสองร้อยยังดี มีน้ำมันมวยไหมครับ โอเค เข้ามช ตรงครับผมว่าบรรยากาศตอนเช้าในมชครับ สดชื่นอะแต่ตัวเราเนี่ยแหละไม่สดชื่นเอ้ย แล้วเธอก็ทิ้งฉันไปห้าสี่ห้าที่กิโลยี่แปด ตาย ยี่สิบเก้าแล้วติดจ้า ตอนเจ็ดโมงแปดนาที แดดเริ่มออกฮะต้องเปลี่ยนแผน ตอนนี้คือ แผนคือ เอาให้ได้สามสิบสองกิโล ก่อนห้าชั่วโมงตอนนี้ สี่ชั่วโมงสิบได้มาสามสิบกิโลแล้ว ยิ่งเกินสองกิโลเข้าไป ยิ่งกำไรฮะ น่าจะไม่โดน cut off แต่ตอนนี้แผนอย่างเดียวคือ ต้องรักษาไม่ให้ตะคริวมามากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การยืดเหยียดนะฮะสำคัญที่สุดของการวิ่ง นะครับ ถ้ารู้สึกตะคริวจะกินเนี่ยต้องหยุด แล้วก็ยืดเหยียดสไตล์วิ่งฟอร์มวิ่งกันสักหน่อยฮะ โอเคไปแล้วนะฮะ ช่างซ่อมกล้องอยู่ เลยกล้องมาก็เดินฮะแล้วก็มาเจอป้าย สามสิบเอ็ดกิโลที่สี่ชั่วโมงสิบเจ็ดนาที เอาวะ มีลุ้นนะน่าจะรอดในมชทางสวยเยอะนะ น่าวิ่งเป็นที่สุดอันนี้กิโลเท่าไหร่นะสามสอง อันนี้คัดมี cut off ฮะ แปดโมงครึ่งเหรอฮะ โอเค เหลือสิบกิโลที่ต้องทำให้ได้ภายในสองชั่วโมงจะไม่โดนไม่โดน cut off แต่ที่ยากคือ แดดโดนล้วนฮะตอนนี้ กองเชียร์ก็มา น้องๆให้กำลังใจฮะ แล้วแล้วเขียนเสื้อหกชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ
ก็ไล่ผมมาจนได้ โอ้ยแป้นลั่นลึก
ค่ะวิ่งสบายๆค่ะ
นี่
แปดจุดสามศูนย์ค่ะ
สามสิบสี่แล้ว อย่าเรียกว่าวิ่งเลยฮะเดินตอนเนี้ย สาม สามสิบห้ากิโลกว่า มาราธอน ไม่ได้ซ้อมสภาพก็น่าสมเพชอย่างนี้แหละครับ โอ้โห แดดเปรี้ยง โอ้ แอมโมเนียต้องมา อีกนิดเดียว มีคำถามมากเลยฮะ แปดโมงกว่า แดดไม่อย่างร้อนเลยครับผม อย่าว่าแต่นักวิ่งเลยฮะ คนเชียร์ก็เหนื่อย ในที่สุดได้เข้ามอแล้วครับ น้ำเราก็ต้องกินครับ กองเชียร์ยังอยู่นะฮะ ยังไม่หนีเราไปไหน
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับและข้างหน้าผมเนี่ยแหละครับคณะวิศวะนะฮะ ที่ผมอยากเดินเข้าไปถามเหลือเกินว่าโอ้โหทำไมมีกรวยบางถนนเยอะมาก สามสิบแปดเวล และนี่ฮะกำลังใจของเรา มาถึงแป๊บก็ต้องวิ่งแล้วครับผมขอบคุณนะครับ ยูฮู กองเชียร์ก็ยังมีอยู่นะฮะ เราก็มาถึงสามสิบเก้าฮะ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ เราคุยว่าเดี๋ยวจะเดินเข้ารอๆกันหมดเลย รอๆลืมถ่ายได้ไงฮะสี่สิบ บอกเลยฮะตอนนี้นี่คือ เดินขิงเดินขายตามเรื่องเอ๊ขอบคุณนะครับอู้ นี่แต่คัทออฟ หกชั่วโมง ก็ช้าไปสามสิบแล้ว นิติศาสตร์มชนะฮะเอ๊ อ้าวอุ้ยสี่สิบเอ็ดกิโลละอีกนิดเดียว เย้ ว่าผมเจออะไร เต่าแซงนี่ จะเข้าเส้นอยู่แล้วเนี่ย มาอยู่ใช่ไหม ทางคดเคี้ยว คุ้มค่าเหนื่อยละ สวยจริงๆมอนี้ นี่คือวิ่งยังไม่เสร็จนะฮะแต่ดูวิวอดใจไว้ไม่ได้ ก็ต้องมาถ่ายรูปก่อน สี่สิบสองกิโลแล้วฮะ วิวงามมาก สุดยอดไฮไลท์ ขอบคุณนะครับ โอ้ ตะคริวกินขอบคุณนะครับนี่ฮะ วิ่งแอคไปหน่อยแต่คิวมา <laughs> โอ้จะรอดไหมวะ แต่บรรยากาศดีมากครับผม จะเข้าเส้นละ แน่นอนนะฮะ สี่สิบสองเอกแค่หนึ่งเก้าห้าเมตร ลุย จะถึงแล้วกองเชียร์ก็ยังมีเชียร์อยู่นะฮะ ไม่ธรรมดา ขอบคุณนะครับ ต้องห่วงฮะ เข้ามาเรียบร้อยครับ ได้ เย้
เก่งมากเลยค่ะ
เย้นี่ฮะติ๊กเรียบร้อยนะฮะ
เราเสื้อด้านเลยนะเราเสื้อด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะ
นี่นะฮะ ขอบคุณนะครับ นี่ฮะ
L หนึ่งตัวค่ะ
นี่ L ครับผม
L หนึ่งตัว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่มาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ซุ้มอาหารมาถึง เก็บหมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ มาราธอนแรกของเรา
อ่านี่นี่นี่
อุ้ยตก
นี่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 
ของผมนะฮะ จบแบบ สมบูรณ์แบบที่สุดละห้าหกชั่วโมงยี่สิบ มาราธอนนะฮะไม่ซ้อมอย่าคิดทำ ก็สรุปนะฮะก็จบมาได้แบบสะบักสะบอม ตอนนี้เราก็นั่งรถแล้วนะฮะผมว่าอุตส่าห์เป็นห่วงนะฮะบอกว่าไม่ต้องห่วงรถเปียกนะฮะคุณมีพูดว่าอะไรนะฮะ
อ๋อผมรอจนตัวแห้งแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่น่า <laughs> เจ็บ
เราจะ เหมือนเดิมแล้วค่ะ เอ๊ะนี่คือหน้าคนผ่านมาราธอนมาทำไมดูไม่เหนื่อยเลย
เจ็บ เจ็บกว่านี้
คะ
อ๋อ
เพราะว่าเรายืนรอนาน
รอนาน
จอดรถแป๊บนึงให้พวกนี้ลง
เขาเดินไปใช่ไหม
เออเพราะผมว่า
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ มาราธอนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สนุกมากครับ